2567 นะ คนที่เกิดในวันอังคารเนี่ยดวงจะเป็นอย่างไร2ช่วง ช่วงแรกอ่ะคือช่วงของ ก่อนสงกรานต์ นะดวงจะอย่างหนึ่ง หลังสงกรานต์ดวงจะอีกอย่างหนึ่งอาจารย์ขอเรียกง่ายๆว่าอะไรเขาต้นปีกับท้ายปีได้ไหมต้นปีมาเนี่ยนะ คนอังคารเนี่ยนะโอ้โห เป็นเจ้าโปรเจกต์ คิดโน่นคิดนี่ วางแผนโน่นวางแผนนี่ตลอดเลย จะเป็นปีที่คนเกิดอังคารเนี่ย มีความรู้สึกว่า มันอัดแน่นไปด้วยแผนชีวิตที่ มันเหมือนกับ อยากจะทำให้ได้ อยากจะ ไปคว้าให้ได้คนอังคารหลายๆคนนะ ในต้นปี2567เนี่ย จะถือฤกษ์ถือชัย บางคนจะแต่งงาน บางคนจะตั้งธุรกิจกิจการ ซึ่งเป็นเรื่องธรรมดาอาจารย์จะพูดว่า เหมือนกับ เวลามันเหมาะสมแล้วอะ ที่เราจะลุย ขอ ให้ข้อคิดคนเกิดวันอังคารไว้ข้อหนึ่งนะ จำไว้เลยนะ2567เนี่ยนะ พอต้นปีมาไม่ว่าจะเป็นมกรากุมภามีนาเมษา4 เดือนนี้นะ เอาเถิด เราอยากจะหาฤกษ์ในการแต่งงานในการเปิดร้านเปิดอะไรเดี๋ยวค่อยไปคุยกันหลังไมค์ แต่ถ้าโดยหลักแล้วเนี่ย มันเป็นจังหวะเวลาที่ต้องลงมือแล้ว <laughs> ห้ามลังเลใจ จริงๆคนวันอังคารจริงหรือไม่ว่าเป็นคนที่คิดแล้วลงมือเลย คิดแล้วตัดสินใจนะไม่ลังเล ไม่รู้ล่ะไอ้แผนที่ บางคนเห็นตัวเลข <laughs> บางคนเห็นอะไรเดียเห็นปัญหาหรืออุปสรรคแล้วกลัว อังคารบอก ไม่กลัว อังคารรู้สึกสนุก อังคารรู้สึกว่า อยากจะไปลุยไปทำ นะมีโอกาสสูงที่คนเกิดวันอังคารเนี่ยตั้งแต่ต้นปี2567นะเริ่มทำธุรกิจ อ้าว แต่ส่วนใครที่ จะทำธุรกิจอะไรแล้วรวยที่สุดเนี่ย เดี๋ยวค่อยมาเช็คดวงส่วนตัวกันไม่ต้องพิมพ์มาตรงนี้นะเพราะว่าดวงส่วนตัวอาจารย์เช็คในที่ส่วนตัว ทางโทรศัพท์ก็ได้หรือจะมาหาอาจารย์ก็ได้แต่อาจารย์จะพูดว่า เวลาที่เราอ่ะ จะทำธุรกิจการงานใดๆก็แล้วแต่ จริงหรือไม่ว่า ของบางอย่าง มันทำได้เฉพาะคน ของบางอย่าง ความสามารถพิเศษบางอย่างทักษะบางอย่างความถนัดบางอย่างความชอบรสนิยม หรือไฟในการที่จะทำธุรกิจบางอย่างมันต่างกันในแต่ละคนไง ดังนั้นโลกของเราอ่ะ จึงมีคนที่สำเร็จในแต่ละสาขาอาชีพไง บางคนขายสินค้าอย่างหนึ่งแล้วรวย อันนี้ไม่เกี่ยวกับที่เรียนมาด้วยนะบางทีเรียนมาอย่างหนึ่งแต่ว่าไปทำธุรกิจหรือว่าไปทำหากินอีกอย่างหนึ่ง พูดทำไมพูดเพื่อจะบอกว่า คนวันอังคารเนี่ย เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นคิดลุยได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปคำนึงถึง อันนี้มันมีข้อแม้เงื่อนไขอะไรที่ยังทำไม่ได้ไม่ต้องคิดเลยนะ คือจังหวะมันได้เนี่ยต้องลงมือ <laughs> ชิงลงมือก่อนได้เปรียบ คุ้นไหมเพราะว่าอะไรป่ะอย่างคนวันอังคารเนี่ย ตอนเป็นเด็กเนี่ย สมมติจะไปตีกันเนี่ยจะเป็นคนที่เปิดวงก่อนเลยไปตีเขาก่อน <laughs> เป็นคนกล้าเป็นคนลุยอันนั้นคือ <laughs> เป็นแบบบางส่วนของคนวันอังคารหลายๆคนที่เจอทีนี้มาถึงปัจจุบันเนี่ย ถ้าเราจะต้องเริ่มทำธุรกิจอะไรบางอย่างก่อนใครก็จงเริ่มทำไปเถิด ก็จงได้ลุยไปเถิดก็จงได้มีความคิดที่ พร้อมที่จะ ทำแล้วก็ลุยเป็นคนแรกๆห้ามลังเลนะโอเคไหมถ้าจะพูดสั้นๆคำเดียวนะต้นปี ห้ามลังเลถ้าหากจะต้องลงมือทำธุรกิจอะไรบางอย่าง ถ้าหากจะต้องเปิดเผยความรู้สึกกับใครบางคน <laughs> ก็ห้ามเช่นเดียวกันห้ามลังเลไม่ได้ห้ามเปิดเผยคือ ถ้าอะไร ที่เรารู้สึกผัดวันประกันพรุ่ง อะไรที่เรามีความรู้สึกว่าเดี๋ยวเอาไว้ก่อนก็ได้เนี่ยมันจะพลาด ห้าม <laughs> ห้ามลังเลให้ลุยเลยให้ลุยเลยเพราะอะไร ดวงมันเปิดไง ถ้าเราลองไม่ลงมือทำสิ่งที่เราอยากทำเช่นธุรกิจ หรือว่างานใดๆก็แล้วแต่ เราลองไม่ทำดูสิในช่วงต้นปี2567อ่ะ เราจะกลายเป็นคนเก็บกดอ่ะ <laughs> เก็บกดแบบ อาจารย์คิดว่านะ ถ้าภายใน4 เดือนแรกอ่ะอังคารยังไม่ลงมือนะ มันก็จะมีความรู้สึก ขาดความมั่นใจไม่แน่ใจแล้วก็รู้สึกไม่พร้อมอย่างนั้นนะไปทั้งปีเท่ากับเสียเวลาเปล่าๆไปเลย1 ปี เสียดายไหมอาจารย์เสียดายแทน เอ้าพูดมาตั้งเยอะเพื่อจะพูดอะไร ลงมือเลยอย่าลังเล อะไรที่มันดีๆเป็นธุรกิจใช่ไหมเป็นงานใหม่เป็นการลงทุนเป็นการลงหัวใจกับใครสักคนหนึ่ง พูดถึงเรื่องความรักหน่อยได้ไหม ถ้าพูดเรื่องความรักเนี่ย เราก็ไม่ใช่ว่า อาศัยแค่ความชอบอย่างเดียว แล้ว มันจะเพียงพอนะ เขายังเคยมีเพลงที่มีประโยคนึงที่พูดว่ารักคงยังไม่พอไง แต่อาจารย์ก็ไม่ได้พูดถึงว่าต้องมีเรื่องเงินเข้ามาเป็นองค์ประกอบ แล้วก็สำเร็จอย่างเดียวมันก็ยังไม่พอ จริงๆอาจารย์พูดว่าแค่ความรักแค่การเงินก็ยังไม่พอที่จะทำให้ประคับประคองได้อ้าวแล้วอะไร คือสิ่งที่ มันมาเติมเต็มหรือทำให้เรา รู้สึกว่าเราเลือกถูกอ่ะ เอาวันเกิดมาเช็คไม่ต้องพิมพ์ตรงนี้นะเดี๋ยวค่อยไปเช็คหลังไมค์ คือ การที่ใช้วันเดือนปีถ้ารู้เวลาเกิดด้วยก็ยิ่งดี เอามาเช็คคู่กันเนี่ย มันทำให้เรารู้ตื้นลึกหนาบางของเราของเขา ว่ามันจะมีอนาคตไปด้วยกันในระยะยาวมากน้อยเพียงใด อ้าวพอเรารู้เสร็จใช่ไหม เราก็ให้น้ำหนัก เราก็วางแผนถูกไง ใช่ป่ะดีกว่าเราไป เอาเนาะสักแต่ว่าลุยไปเรารักเราชอบเราก็ลุยเลยเราพร้อมแล้วอันนั้นไม่ยากไงแต่มันก็ <laughs> อาจจะต้องมาตามลุ้นตามเสี่ยงในภายหลังเช่นเดียวกัน สู้เรารู้ดวงล่วงหน้าเพราะอะไร เพราะจังหวะอังคารน่ะหลายๆคนเลยเนี่ย เป็นจังหวะในการเลือกคู่แล้ว ตั้งแต่ต้นปี ดังนั้นถ้าเกิดว่าเรามีความรู้สึกว่าเรา พอที่จะ เขาเรียกว่าเลือกได้ ว่าเราเนี่ย จะต้อง มีการเช็คดวงก่อน เราก็จะมีความรู้สึก ปลอดภัย แต่อาจารย์พูดว่าไม่ใช่แค่ความรู้สึกนะมันคือข้อเท็จจริงที่จะทำให้เรา ไม่ต้องอยู่บนความเสี่ยง ในการที่จะใช้ชีวิตอยู่กับใครบางคนใช่ไหม จริงอยู่อาจารย์เนี่ย อาจจะบอกได้คร่าวๆว่าอังคารถ้าคบกับ อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ นะแต่ละวันเกิดอังคารไปคบจะเป็นยังไงอันนั้นมันแค่คร่าวๆแต่ถ้าเราจะเจาะลึกเข้าไปเราใช้ทั้งวันเดือนปีถ้ารู้เวลาเกิดด้วยก็มาเช็ค เราจะได้รู้ว่าอ๋อ คนที่เราจะใช้ชีวิตร่วมกับเขาไปในช่วงชีวิตที่เหลือจะมีลูกกับเขา ใช่ไหมจะมีอนาคตร่วมกันมีสินทรัพย์ร่วมกันคือเอาชีวิตไปผูกด้วยกันเนี่ย เขามีคะแนนความเป็นคู่เราสักกี่คะแนน <laughs> อาจารย์สามารถที่จะ ให้คะแนนได้เพื่อให้เราเห็นเป็นภาพไงว่า เวลาอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ย มันมีตื้นลึกหนาบางที่เราพอจะรู้ถ้าเกิดคะแนนดีแล้วก็ไปเติมเต็มส่วนที่เหลือทำให้มันสมบูรณ์แบบถ้าคะแนนมันน้อยเราก็สามารถที่จะไปปรับนะไปแก้เพื่อให้มันสำเร็จได้ อยากจะให้อาจารย์ช่วยเสริมดวงชะตาความรักผูกดวงชะตาความรักก็ได้เช่นเดียวกันแต่เรากำลังมาพูดถึงว่า จังหวะชีวิตในช่วงต้นปีเนี่ย มันให้เราเปิดโอกาสแล้ว ที่จะต้องเลือกต้องตัดสินใจ ทั้งเรื่องของการลงทุน ใช่ไหมธุรกิจทั้งเรื่องของการลงหัวใจไปกับคนรักและความรัก นั่นแค่ครึ่งเดียวนะอ้าวแล้วไงต่ออีก8เดือนที่เหลือตั้งแต่ สงกรานต์ไปถึงสิ้นปี คนวันอังคารสนุกละ <laughs> สนุกกับอะไรรู้ป่ะ ไอ้ต้นปีอ่ะที่เราอ่ะ ลงธุรกิจไป ที่เราอ่ะ แต่งงานเราลงชีวิตเราใช้ชีวิตคู่หรือเรามั่นใจในความเป็นคนรักกันอะไรกันทำตรงนี้ พอหลังจากสงกรานต์ไปถึงสิ้นปี มันมีอาการแปลกๆเกิดขึ้นที่ตัวเรา คนอื่นไม่ได้มีปัญหานะ คนอื่นไม่ได้มีปัญหาเหตุการณ์สถานการณ์ธุรกิจไม่ได้มีปัญหาคู่เราไม่ได้มีปัญหาแต่ตัวเราอ่ะจะมีความรู้สึกอ่ะ ของการ ที่ ลังเลใจแล้วก็เหมือนจะถอย ไม่ว่าธุรกิจจะลงเงินไปเท่าไหร่ ไม่ว่าแผน ในอนาคตที่เรามีกับคนรักจะมีเท่าไหร่เนี่ย คนวันอังคารฟังอาจารย์สักนิดหนึ่งแล้วก็อย่าลืมย้อนกลับมาฟัง ในตลอดหลายๆเดือนเนี่ยนะตลอดทั้งปี2567นะ คือพอเข้าหลังสงกรานต์ไปแล้วเนี่ย คนเกิดวันอังคารที่หนักแน่น มั่นใจในตัวเอง จะเริ่มมีความรู้สึกเอ๊ะทำไม เราทำงี้ดีหรือเปล่า คือเหมือนกับว่า พอมาคิดทบทวนดูอะไรเงี้ย คนอังคารก็จะเริ่มมีความรู้สึก ลังเลใจต้องใช้คำว่าลังเลใจไปเสียทุกเรื่องเลย ตกลงเราคิดถูกหรือเปล่าหน้าที่เราทำธุรกิจนี้เราคิดถูกหรือเปล่าที่เราเลือกคนนี้เราใช้ชีวิตอยู่กับเขาจะไปตลอดรอดฝั่งไหมแล้วก็คิดไปต่างๆนานาไปในทางที่ ทำให้ตัวเองอ่ะ <laughs> รู้สึกว่ากังวลไปเองอาจารย์ใช้คำว่ากังวลไปเองนะ เพราะอะไรเพราะมันไม่ได้มีเรื่องราวอะไรที่มันร้ายแรงถึงขนาดนั้นจริงๆหรอก แต่ด้วยความที่เรากังวลน่ะ มันก็มีโอกาสไงอังคารจ๋า มันก็มีโอกาสใช่ไหมถ้าว่ากันตามตรงอ่ะ ที่ตัวเราอ่ะ จะไป เขาเรียกไงดีอ่ะ <laughs> ตัวเราก็จะเหมือนกับตีตนไปก่อนไข้เคยได้ยินคำนี้ไหมสุภาษิตคำนี้มันก็แปลว่า ยังไม่ทันเกิดเรื่องอะไรเลยแต่เราก็ เหมือนกับ ไป ทำเหมือนกับว่ามันร้ายแรงมากจนกระทั่ง คนที่ต้องเอาชีวิตมาเกี่ยวข้องกับเราเขาก็ รู้สึกไม่มั่นคงไปด้วยไง แต่ก็ไม่เอาอย่างนั้น พออาจารย์มาเตือนให้รู้ก่อนอาจารย์นับว่าเป็นประโยชน์แล้วมันจะดีมากถ้าเรา ลองฟังอาจารย์แล้วก็หนักแน่นมั่นคงขึ้นมานะ คือดวงเนี่ย นะ บอกว่าหลังสงกรานต์เราจะเป็นคนที่คิดวนกลับไปกลับมาแล้วลังเลวิธีแก้เราก็ต้องหาความมั่นใจ หาพันธสัญญา หาอะไรบางอย่างหลายๆอย่างที่เอามาเสริมความมั่นใจเราอ่ะ อาจารย์ไม่ได้พูดถึงแค่เรื่องวัตถุมงคลนะแต่อาจารย์กำลังพูดถึง การย้อนกลับไปคิดถึง ความมุ่งมั่นตั้งใจตั้งแต่ต้นที่เราทำมา เราคิดอะไรอยู่ตอนนั้นนะให้เราประคองไปให้ตลอดรอดฝั่ง ไอ้ส่วนของการที่จะวางแผนชีวิตทั้งชีวิตธุรกิจของตัวเราใช่ไหม ชีวิตคู่ใช่ไหมที่อาจารย์จะวางแผนให้เนี่ยไม่ยาก เป็นการส่วนตอนนะค่อยมาส่วนตัวว่า ตัวเราคนรักวันเดือนปีนี้ถ้ารู้เวลาเกิดกันมาด้วยเนี่ยจะผูกดวงชะตารักยังไงจะวางแผนชีวิตอย่างไรค่อยมาหลังไมค์ก็ได้ แต่ในส่วนของ การที่เราอ่ะ จะต้องยืนหยัดต้องตั้งมั่นมันก็ยังคงเป็นหน้าที่ของเราอ่ะที่ต้องทำอย่างหนักแน่นที่สุดอยู่ดีคืออาจารย์พูดไปเนี่ย ก็เพื่อมาตอกย้ำให้อังคารเนี่ยมีความหนักแน่นและไม่เปลี่ยนแปลงถึงแม้ว่าหลังสงกรานต์ของ67แล้วเนี่ยเราจะมีความรู้สึกลังเลก็แล้วแต่อย่าทิ้งอย่าทำลายอย่า เดินหนีสิ่งที่เราสร้างมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าหากสิ่งนั้นเนี่ยมันมีคนที่เอาชีวิตมาเดิมพันกับเรา ถ้าเราเป็นเจ้าของธุรกิจคนที่เดิมพันกับเรามันก็มีคนที่ร่วมธุรกิจกับเราใช่ไหมล่ะซัพพลายเออร์ลูกจ้างใช่บางคนก็คู่ครองเคียงบ่าเคียงไหล่กันมาอย่าทิ้ง ลูกค้าที่มีความคาดหวังในตัวเราความรับผิดชอบในงานที่เรามีเงินทุนที่เราอาจจะ ไประดมทุนมาจากหลายที่เราก็ต้องมีความรับผิดชอบอย่าถอยหนีต้องตั้งมั่นต่อไปชีวิตคู่ก็ต้องประคับประคองไว้ อาจารย์เนี่ยอยู่ตรงนี้เพื่อเป็นที่ปรึกษา เพื่อเป็นการวางแผนโดยละเอียดละออ และเพื่อ นำทางชีวิตของเราอ่ะให้ประสบความสำเร็จให้มีความสุขนะให้มีความ มั่นคงอ่ะทั้งเรื่องของการเงินการทองอาจารย์จะเสริมดวงให้นะ ทั้งความรักที่จะทำให้พอความสัมพันธ์มันดีใช่ไหมมันก็ทำให้เรามีกำลังใจไง ที่มันจะไปต่อได้ที่มันจะทำการทำงานจะหนักหนาสาหัสแค่ไหนขอแค่เรามีความมั่นคง แล้วความสำเร็จจะเป็นของเราปรึกษาอาจารย์ส่วนตัวได้ก็ขอให้คนเกิดวันอังคารนะ ได้มีโอกาสมาพบกันในวันหนึ่งนะอาจารย์